สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer369 ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิด ราศีสิงห์และลัคนาสิงห์สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้ add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษลดให้2ต่อเนื่องในเดือนตุลาคมนะครับตั้งแต่กลางเดือนถึงปลายเดือนก็คือ31ตุลาคมเป็นวันสุดท้ายครับก็ add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ก็จะได้ค่าพิเศษลดให้2ต่อเนาะแต่ว่า รบกวนมาดูกัน ต้นๆหน่อยนะคือหมายถึง ช่วงแรกๆหน่อยอย่าไปออกันอยู่ปลายเดือนเพราะว่า เดี๋ยวคิวเต็มจะไม่ได้ดูนะครับถ้ามาดูก่อนใครมีเงินมาดูก่อนใครคือต้องเข้าใจว่าคนที่ไปออกันในปลายเดือนเนี่ยมันจะหมายถึงคนรอว่างก่อนหรือไม่ก็อาจจะหมายถึงเงินเดือนออกตอนปลายเดือนก็เห็นใจคนเงินเดือนออกปลายเดือนนะเพราะว่ามัน ก็ต้องไปอยู่ตรงปลายเดือนนะครับมันไม่มีสิทธิ์เลือกเนาะแต่ว่าคนที่มีเงินมีสิทธิ์เลือกนะครับก็เลือกมาดูก่อนแล้วกันเนาะจะได้ดูได้อย่างครบถ้วนนะครับโอเค คลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนพฤศจิกายน 2568 เป็น EP ที่ 2 แล้วครับ EP แรกเราพยากรณ์ไปแล้วดาวย้ายใครยังไม่ได้ฟังย้อนกลับไปฟังได้ใน EP ที่แล้วครับ EP นี้เป็น EP ที่2เนาะ5เรื่องสำคัญครับ การงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันในคลิปนี้กันเลยเราไม่ได้พยากรณ์มาตั้ง2เดือนแล้วก็คือกันยาตุลานะครับเพราะว่า2เดือนนั้นดาวย้ายเยอะก็เลยแบ่งเป็น2 EP ก็เลยไม่ได้พูดเรื่องของ5เรื่องสำคัญนั่นเองนะครับโอเคเรามาเข้าเรื่องกันนะครับในเดือนพฤศจิกายนนี้มี ดาวตามนี้เนาะผู้ที่เกิดราศีสิงห์ดูจากด้านล่างสีส้มนี้ครับลัคนาสิงห์ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ได้ทั้งราศีลัคนาใช้จุดเดียวกันครับตนุราศีสิงห์ตรงนี้ เรามาดูดาวประจำตัวกันก่อนอันดับแรกของคนราศีสิงห์ก็คือดาวอาทิตย์ครับอาทิตย์เนี่ยจะย้ายทุกๆกลางเดือนแต่ก็ไม่กลางขนาดนั้นนะครับ แต่ทุกๆเดือนเลยนะก็คือ10บางทีเมษายนก็13เมษาคือวันสงกรานต์บางทีก็15 14 16 17มีหมดเลยนะครับคือแต่มันจะกลางๆประมาณนี้แหละครับเพราะมันแล้วแต่ราศีที่จะกว้างเท่าไหร่ถ้าเป็นศัพท์โหรจะเรียกว่าอันโตนาทีนะครับในแต่ละราศีอันโตนาทีไม่เท่ากันแต่มี30องศาเท่ากันงงเนาะเอาเป็นว่า คือไม่ต้องเข้าใจแต่ว่าฟังไว้ว่าโอเคก็รู้นะไม่ใช่ไม่รู้นะครับเอาเป็นว่าหมายถึงตัวผมเนี่ยนะครับรู้ไม่ใช่ไม่รู้แต่ว่าเราก็ไม่ได้ค่อยพูดถึงเท่าไหร่เพราะมันไม่ค่อยจำเป็นนะครับกับการพยากรณ์เนาะอ่ะทีนี้ 17 พฤศจิกายนนะครับก็จะย้ายจากราศีตุลเข้าสู่ราศี พิจิกนะครับ ตามจริงอ่ะเขาจะบอกว่าไม่มีตำแหน่งแต่ บางสำนักก็จะบอกว่าอาทิตย์ได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขนิด มันมีอุจจาภิมุข แล้วยังอุจจาภิมุขนิดด้วย <laughs> คือผมเนี่ยเกิดราศีพฤษภได้อุจจาภิมุขเนาะแต่ว่าอาทิตย์เนี่ยอยู่ในราศีพิจิกเป็นอุจจาภิมุขนิดหมายความว่าผ่านพ้นจากตำแหน่งนิดมาหนึ่งตำแหน่งเรียกว่า อุจจาภิมุขนิดนะครับก็หมายถึงความอ่อนกำลังของดาวอาทิตย์นั่นแหละอาทิตย์อ่อนกำลังหรือลิบหลี่ลงแปลว่ามันใกล้ฤดูหนาวเนี่ยฤดูหนาวเนี่ยอาทิตย์จะอ่อนกำลังแถวเนี้ยครับตามจริงก็ไม่ได้อ่อนซะทั้งหมดหรอกนะครับเช่นราศีมังกรถ้าเกาะภูมิปาโลเนี่ยก็จะโดดเด่นในราชการนะครับ คือมันจะมีความโดดเด่นของมันแต่โดดเด่นคนละแบบนะก็ว่ากันไปอาทิตย์ในแต่ละราศีย่อมไม่เหมือนกันอย่างเราเกิดเดือนอะไรอ่ะไม่ใช่ราศีไม่ใช่ลัคนานะครับเกิดราศีเนี่ยราศีก็จะเป็นตัวบอกว่าเราอ่ะเด่นเรื่องอะไรนะครับดาวอาทิตย์คือความโดดเด่นเนาะ ทีนี้ ตนุไปสถิตเรือนพันธุมันจะหมายถึงอะไร ตนุพันธุหมายถึงเรานะครับ ไปเข้าอยู่ในตำแหน่งของความมั่นคง ตรงนี้มันเรียกว่ารากฐานของชีวิตนะครับพันธุคือรากฐาน มันแปลรวมๆว่ารากฐานแต่มันจะ แยกออกมาเยอะมากเลยเช่นบ้านรถที่ดินนะครับก็คืออสังหานั่นแหละรวมถึงครอบครัวครอบครัวเราก็เรียกความมั่นคงได้ครับเพราะว่าพ่อแม่ลูกคือความครบพร้อมสมบูรณ์ของคนในสมัยก่อนนะครับอันนี้มันเป็นโบราณศาสตร์โบราณดังนั้นจึงหมายถึงครอบครัวแล้วก็หมายถึง หลักทรัพย์ เงินก้อนนะครับรวมถึงยานพาหนะรถด้วยนะครับอะไรประมาณนี้ ซึ่ง ตนุพันธุแปลว่าอะไรแปลว่าเราอ่ะบางคนจะทายว่าแปลว่าได้รถแต่ผมไม่ทายว่าแปลว่าได้รถเพราะว่า มันมาทุกปีครับปีละ1เดือน อ่ะแล้วแปลว่าจะได้รถโอ้ป่านนี้อายุ30คงได้30คันแล้วมั้งถูกไหมครับดังนั้นไม่ใช่ไงดังนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะแปลว่า ความมั่นคงของทาง ความคิด จิตใจการเลือกการกระทำนะครับมันจะเป็นลักษณะนี้มากกว่าหมายถึงพร้อมที่จะเดินหน้าไปสู่อนาคตที่ตั้งเป้าหมายไว้ ด้วยความมั่นคงด้วยความมั่นใจ ผมเรียกอย่างนี้ แต่คนอื่นจะเรียกอย่างอื่นก็ช่างนะครับใครจะแปลอย่างอื่นก็ช่างแต่ผมจะแปลอย่างนี้แปลว่าตนุพันธุคือบางคนบอกว่าเราจะได้ไปเจอญาติอันนี้ก็จริงอันนี้ก็เป็นไปได้หมายความว่าจะได้เจอญาตินะครับจากแดนไกลจากทางไกลนะครับก็เป็นไปได้ ตนุพันธุ บางคนได้รถไหมก็มีสิทธิ์นะครับแต่น้อยส่วนมากไม่ค่อยได้หรอกนะครับเพราะว่ารถเนี่ยบางคนมีแล้วไงมีแล้วก็ไม่เอาอีกไงเพราะว่ามันเยอะเกินไปแล้วเศรษฐกิจก็ไม่ได้จะดีจะไปซื้อเพิ่มทำไมมีแล้วก็จะเอาอีกทำไมอย่างเงี้ยครับก็เลยไม่ได้ทายพวกนั้นเพราะว่ามันจะกลายเป็นผิดซะส่วนใหญ่ก็เลยไม่ทายถามว่ามีไหม มีสิทธิ์ได้นะครับมีคนที่จะได้มีคนที่จะอะไรอย่างเงี้ยมีแต่ไม่ทายแบบนั้นเพราะว่าคือเราทายคนส่วนใหญ่พูดอย่างนี้ไม่ได้แปลว่ามีหรือไม่มีนะครับบางอย่างอาจจะมีบางคนบางอย่างอาจจะไม่มีบางคนแต่เราทายคนส่วนใหญ่ครับโอเคทีนี้ ตนุพันธุ บางคน ก็จะ บางคนทำงานที่บ้านก็ได้นะครับหมายความว่าไม่ได้อยู่ที่งานหมายถึงไม่ได้อยู่ที่ทำงานหรือบางคนจะอยู่แต่ที่ทำงานเลยก็ได้เพราะพันธุมันมีความหมายของคำว่า สถานที่เช่นที่หลับที่นอน ก็คือบ้าน แล้วก็ที่ทำงานก็ถือว่าเป็นพันธุได้ แล้วก็โอ้มันเยอะอะไรที่มันเป็นสถานที่แบบเป็นอสังหาน่ะมักจะเป็นพันธุหมดเลยนะครับประมาณนี้อ่ะจบนะครับถือว่ามั่นคงก็ถือว่าดีมันเป็น step หนึ่งที่เราอ่ะ เคลื่อนจากจุดเริ่มต้น เข้าใกล้จุดมุ่งหมายแต่ไม่ได้บอกว่ามันจะใกล้มากนะแต่หมายถึงว่า อย่างเช่นสมมติเรากรุงเทพไปเชียงใหม่เราถึงอยุธยาก็ไกลเลยนะไกลกว่าเชียงใหม่มากเลยเราใกล้กว่ากรุงเทพด้วยซ้ำแต่ก็คือความมั่นคงชนิดหนึ่งเพราะมันหมายถึงการเคลื่อนตัวออกจากจุดเริ่มต้นได้สักพักหนึ่งแล้วนั่นแหละเขาเรียกว่าความมั่นคงตัวนี้แล้วก็ไปถึงผมไม่แน่ใจว่านครสวรรค์ผ่านไหมแต่เอาเป็นว่าถ้าสมมติว่าถ้ามันผ่านก็ไปถึงนครสวรรค์ก็อีกจุดหนึ่งก็มั่นคงอีกจุดหนึ่งในรอบปีไปถัดไปเรื่อยๆเข้าใจไหมครับใกล้ๆจุดมุ่งหมายเข้าไปเรื่อยๆแต่มันยังไม่ถึงจุดมุ่งหมายนะครับโอเคต่อไปเรามาเริ่มต้นกันที่การงานในเดือนพฤศจิกายนนะครับการงานของคนราศีสิงห์ก็คือดาว ศุกร์ไปสถิตในราศีตุลวันที่4พฤศจิกายน68นะครับถึงวันที่27พฤศจิกายน68จะต้องมีการเดินทาง นะครับกรรมสหชะ มีการติดต่อมีการเดินทางมีการพูดคุยสื่อสารเจรจาเซ็นสัญญา อย่างนี้ครับถ้ากรรมสหชะเนี่ยต้องทำงานร่วมกับผู้อื่นไม่เป็นไร ทำงานที่ต้องพูดคุยสื่อสารมากกว่าปกติ คือหมายถึงว่าอาจจะลงพื้นที่อาจจะอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีสิทธิ์เป็นไปได้หรือ อันนี้ก็ถือว่าไม่มีปัญหาอะไร แต่มีปัญหาอยู่จุดหนึ่งก็คือ การเดินทางถ้าการเดินทางวันที่4ถึง16พฤศจิกาไม่มีปัญหาอะไรครับ แต่หลังจากวันนั้นก็คือ17พฤศจิกาถึง27พฤศจิกากาดอกจันแดงๆใหญ่ๆเอาไว้เลยครับว่า ระมัดระวังตัวให้ดีเพราะมันเป็น เขาเรียกว่า10วันครับผมจะเรียกว่า10วันอันตรายถามว่า10วันอันตรายคืออะไร 10 วันนี้เป็นวันที่ดาวอาทิตย์เนี่ยโคจรร่วมกับดาวอังคาร อังคารโคจรตั้งแต่เดือนที่แล้วเป็นเกษตรอยู่ในราศีพิจิก เดือนนี้ไม่ได้โคจร ดังนั้นเนี่ยอาทิตย์เดินเข้ามาปุ๊บก็จะมาเจอกันจะเอกัน ซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูอันดับหนึ่งในวิชาโหราศาสตร์ไทย เฉพาะโหราศาสตร์ไทยนะครับ โหราศาสตร์อินเดียเนี่ยจะบอกว่าเป็นกลาง แต่ถ้าเป็นโหราศาสตร์ตะวันตกผมไม่แน่ใจไม่ทราบเพราะไม่ได้เรียน ก็เอาเป็นว่า มันเป็นดาวคู่ศัตรู คู่ศัตรูในที่นี้หมายถึงอะไร แตกหักแตกแยกผ่าตัดอุบัติเหตุ ไม่ต้องตกใจนะ มันเกิดขึ้นทุกๆปีอยู่แล้ว1ปีมันจะมีการกุมกัน1ครั้ง ไม่ว่าจะอยู่ในราศีใดก็ตาม อังคารอยู่ในราศีใดก็ตาม อาทิตย์จะเดินไปหาอังคารทุกครั้ง เรียกว่าอาทิตย์โคจรร่วมกับดาวอังคารนะครับ ในราศีใดก็จะพูดไปเรื่องนั้น แต่มันบังเอิญของคนราศีสิงห์มาอยู่ในเรือนพันธุ พันธุแปลว่าบ้าน ถ้าอยู่บ้านจะปลอดภัย แต่ไม่ได้หมายถึงว่าอยู่บ้านจะไม่เกิดอุบัติเหตุนะครับ แต่หมายความว่า อยู่บ้านปลอดภัยกว่า แต่ถ้าเดินทาง เพราะว่าพันธุแปลว่ารถไง ก็แปลว่าเดินทางจะเกิดอุบัติเหตุง่ายขึ้น เข้าใจหรือยัง แล้วมีมฤตยูที่เล็งมาด้วย เหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้น หมายถึงอุบัติเหตุเกิดขึ้นโดยไม่คาดฝันนะครับ แต่ว่าอย่างนี้นะ มันหมายถึงการกระทำกรรมะหมายถึงการกระทำหมายความว่าถ้าคุณขับรถเร็ว ร้อนแรงเร็วเตรียมตัวครับ อุบัติเหตุแรงเลย 17 พฤศจิกาถึง 27 พฤศจิกา68 อันไม่ได้พูดให้กลัวนะครับ แต่พูดให้ระวัง คือแนะนำว่าอย่าเดินทางไปไหน ถ้าไม่จำเป็น อย่างเช่น ไปทำงานไม่เป็นไร ไปซื้อของกินไม่เป็นไร แต่ไม่แนะนำว่าให้ไปเที่ยวกลางคืน ไม่ให้แนะนำว่าไปเที่ยวทางไกลนะครับ การเดินทางไกลงดไปก่อน 17 ถึง 27 แต่ถ้าจำเป็นต้องไปก็อย่าร้อนอย่าแรงอย่าเร็วแล้วกัน แล้วก็มีสติขับรถโฟกัสนิดนึงนะครับ ประมาณนั้นก็จะอยู่รอดปลอดภัยได้ หรือ คือผมอยากจะบอกว่าถ้ามันมีเกณฑ์แบบนี้มันจะต้องเกิดอุบัติเหตุบางอย่างเกิดขึ้น แต่จะแรงหรือไม่แรงอยู่ที่การกระทำของเรา อยู่ที่ไหวพริบของเราที่เราจะเอาตัวรอด ดังนั้นเนี่ยทุกอย่างเนี่ยดวงมันบอกไว้ก่อนว่ามันจะเกิด ยังไงก็ต้องเกิดจำไว้เลยนะครับ ยังไงก็ต้องเกิด แต่มันจะเบาลงในวันที่ 28 พฤศจิกายน 68 คือดาวศุกร์เนี่ยโคจรร่วมในราศีพิจิก จะทำให้ทุกอย่างบรรเทาลง หมายความว่าไม่น่าห่วงมาก แต่ก็ยังต้องระมัดระวังตัวต่อไปอีกนะครับ นู่นไปถึงเดือนหน้าเลยนะครับ แต่ไม่ได้หมายถึงเต็มเดือนนะ ดาวศุกร์ย้ายเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะครับ เอาเป็นว่า 17 ถึง 27 ระวังมากๆ เพราะอาจจะแรง แต่ 28 พฤศจิกาโอเค คุณอยากไปไหนก็ไปได้ แต่แค่มีสตินะครับ อุบัติเหตุจะเบาลง แต่ก็ยังเกิด อุบัติเหตุในที่นี้หมายความว่าคุณอาจจะหกล้มเข่าเขียว แขนขาชนนู่นชนนี่ ฟกช้ำดำเขียวได้เหมือนกัน แต่ไม่ได้หมายถึงว่าจะต้อง เป็นการอุบัติเหตุอย่างเดียว และก็วิธีการแก้เคล็ดก็คือไป เขาเรียกอะไรเจาะเลือด ไป บริจาคเลือด หรือไป ศัลยกรรม ก็ได้นะครับอันเนี้ยก็จะถือว่าแก้ได้ทุกอย่างดีทุกอย่างเพราะว่ามันมีเกณฑ์ผ่าตัดอยู่แล้วคือต้องเลือดตกยังออกเข้าใจป่ะครับสิ่งเหล่านี้คือการเอาเลือดออกจากร่างกายก็คือโดนของ มีคมบาด หรือทิ่มแทงอย่างเงี้ยดูดเลือดเราไปอย่างเงี้ย ก็คือการบริจาคเลือดหรือการ ตรวจเลือดหรือการ อะไร ศัลยกรรมก็ต้องมีเลือดตกอย่างออกถูกป่ะครับต้องมีการเจ็บตัวเนื้อตัวแตกแยกแตกหัก แตกแยกแล้วยังเนื้อตัวแตกแยกได้ด้วยก็หมายถึงผ่าตัดนั่นเองเนาะก็อันนี้แหละประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยก็เอาว่าไปทำเลยสิ่งเหล่านั้นได้หมดแต่ ถ้าเผื่อเรา เมื่อกี้จะพูดอะไรนะลืม โดยเฉพาะทางไกลนะครับก็ต้องระวังเนาะเพราะว่าดาวอังคารมาจากเรือนสุภาเข้าสู่เรือน พันธุนะครับประมาณนี้ ต่อไปนะครับเรามาดูกันเรื่องของ การงานการเงินนะครับการเงินคือดาวพุธไปสถิตในราศีตุล ตั้งแต่เดือนที่แล้วนะครับในเรือนสหชะเรียกว่ากระดุมพระสถิตเรือนสหชะไม่มีตำแหน่งครับ แต่ดาวพุธดวงนี้เล็งกับดาวเกตครับ ซึ่งหมายความว่า กระดุมพระสหชะลาภะสหชะก็หมายความว่ามันมีลาภเรื่องการเงินอยู่ในสังคมจากการติดต่อสื่อสารเจรจาเข้าสังคมเซ็นสัญญาถ้าคุณทำเหล่านี้คุณจะได้เงินแต่สหชะก็หมายถึงการเดินทางด้วยก็พร้อมจะมีความเสี่ยงเกิดขึ้นจากอันตรายจากการขับรถจากการนั่งรถแต่4ถึง16ถือว่าโอเคแต่พอกลางเดือนไปแล้วเนี่ยต้องระวังละนะครับก็ระมัดระวัง การสัญจรการเดินทางด้วยแล้วกันเนาะ ก็เอาเป็นว่าพอเหมาะพอควรนะครับ ลดการเดินทางให้เขามาหาเราแทนที่เราจะไปหาเขาอย่างเงี้ยถ้ามันได้นะ ก็ใช้วิธีนั้นนะครับแล้วก็กรรมสาชะเนี่ยก็หมายความว่า งานก็เกี่ยวข้องกับบุคคลอื่นที่ต้องมีความเกี่ยวพันเงินก็ได้จากสิ่งนี้เหมือนกันนะครับงานได้เงินก็ได้ด้วย นะครับประมาณนี้เนาะใครที่อยู่เฉยๆไม่มีการปฏิสัมพันธ์จะไม่ได้ตังค์นะครับอันนี้เราต้องเข้าใจ ถามว่างานที่ไม่ต้องปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นคืองานอะไร งานที่ต้องพิมพ์งานงานที่ต้องเป็น ก้มหน้าก้มตาไม่ได้คุยกับใครเลยอ่ะนั่นแหละพวกเรานั้นนะครับแต่ส่วนน้อยนะส่วนใหญ่จะมีการปฏิสัมพันธ์ตอบให้ไม่เชิง แบบละเอียดขนาดนั้นแต่ก็มีการ เจอคนบ้างคุยกับคนบ้างอะไรแบบนี้สื่อสารบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับ ต่อไปเรามาดูเรื่องของการเงินความรักเป็นอย่างไรความรักเนี่ยมีดาวเสาร์ราหูเล็งซุปเปอร์พินทุบาทเนี่ยก็คือช้ำเพราะคู่เสากับเสาเล็งรักกับราหูเล็งรักเรียกว่าช้ำเพราะคู่ดวงแตกนะครับไอ้เสาราหูเนี่ยมันก็มีด้านดีนะ ด้านดีคืออะไร มันจะดีก่อนเสียทีหลังดีคือเสาราหูเป็นดาวคู่มิตรใหญ่อยู่ในเรือนเกณฑ์ลัคนาซึ่งจะทำให้ลัคนาหมุนครับ ทำให้ดวงเราแรงแต่ว่าดวงเราแรงเสร็จปุ๊บคือเสาราหูถ้ากลุ่มกันเล็งกันเป็นดวงแรงนะครับผมก็มีเสาราหูเนี่ยในดวงชะตาเล็งกันมันก็เลยแรงทีนี้เสาราหูเนี่ยพอกลุ่มกันมันจะหมายถึงคู่มิตรนักเลงคู่มิตรนักเลงเนี่ยหมายความว่ากล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงเป็นคนใช้อารมณ์นะครับถ้ามีดาวรอบครอบในดวงชะตาจะลดทอนลงแต่ถ้าไม่มีดาวรอบครอบในดวงชะตาพวกนี้จะหุนหันพลันแล่นจะทำให้ราหูไปเกษตรเนี่ยจะลุ่มหลงสุดๆเลยทำให้อาจจะเสียคนอาจจะทำอะไรไม่คิดหน้าคิดหลังก็อาจจะ เขาเรียกว่า ไม่อยากพูดแรงอ่ะเอาเป็นว่ายังไงดีมันจะ มีความเสียหายในชีวิตได้ง่ายนะครับอย่าโลภ ทีนี้เสาราหูมันหมายถึงอะไรอยู่ในเดือนปัตตานีมันจะมีคนมาชวนทำลงทุนครับลงทุนทำนู่นไหมทำนี่ไหมมันจะมีทั้ง ตั้งใจที่จะหลอกหรือไม่ตั้งใจจะหลอกก็ได้แต่เอาเป็นว่าเขามาชวนเนี่ยจะมีการลงทุนปุตตะไปเรือนวินาศปุตตะวินาศลงทุนไม่ได้ครับ ถึงประมาณ วันไม่ใช่ประมาณ คริสต์มาสแต่ผมอยากจะบอกงี้ตั้งแต่1 มกราคม 69ถึงจะลงทุนได้เพราะว่า ปุตตะลาภะนะครับแต่ว่าตอนนี้มันปุตตะวินาศหมายถึงม้วนเดียวจบทำอะไรก็ไม่รอดไม่ปังไม่ดีเสียเงินเจ๊งนะครับไอ้ไม่ได้แช่งนะแต่จริงๆก็เนี่ยปุตตะวินาศปุตตะแปลว่าเริ่มต้นวินาศแปลว่าสิ้นสุด ในเมื่อเริ่มต้นปุ๊บไปอยู่ในเรือนสิ้นสุดและเป็นอุดด้วยนะครับอุดเนี่ยหมายถึงส่งพลังแรงมากดังนั้นจึงหมายถึงว่า มันไปไม่รอดหรอกประมาณนั้นนะครับ ก็เอาเป็นว่ามันคงจบ ได้โดยรวดเร็วดังนั้นอย่าเริ่มต้น ในการทำอะไรใหม่ๆอย่าลงทุนอะไรใหญ่ๆ นะครับไม่แนะนำทำลงทุนอะไรใหญ่ๆซื้อมาขายไปยังพอได้เพราะซื้อมาขายไปขาดทุนก็เป็นเรื่องปกติถ้าเป็นการลงทุนในการซื้อขายถูกปะ คือซื้อขายมันมีเกณฑ์ขาดทุนได้แต่ถ้าเผื่อ ไปลงทุนใหญ่ๆอันเนี้ยจะขาดทุนมากนะครับ ทีนี้เสาราหูก็ชวนไปลงทุนสุดท้ายก็จะผิดหวังเพราะว่า เขามาหลอกไม่ได้หลอกก็ได้ตั้งใจหลอกหรือไม่ตั้งใจหลอกแต่สุดท้ายก็จะ เหมือนโดนหลอกอะประมาณนั้นก็จะทำให้เสียผลประโยชน์ตรงจุดนั้นไปนะครับระมัดระวังให้ดี ต่อไป หมดเวลาละต่อไปเรื่องของสุขภาพ ดาวพฤหัสบดีตกในวินาศใครไปหาหมอพบแพทย์จะดีขึ้น มีสิทธิ์จะหายได้ในบางคนหมายความว่าอาการดีขึ้นมากจะหายได้นอกนั้นก็อาจจะดีขึ้นเฉยๆแต่ต้องไปพบแพทย์นะครับถ้าไม่ไปพบแพทย์อาการจะเรื้อรัง จะรุนแรงเพราะว่าดาวพฤหัสบดีเป็นอุด สุดท้ายโชคลาภก็บอกแล้วแหละลาภะไปสหชะนะครับก็คือมีลาภจากสังคมจากการเดินทาง ใกล้ๆแล้วก็มีการติดต่อสื่อสารกับคนมากๆเนี่ยก็จะมีโชคมีลาภนะครับด้านเงินด้วย ประมาณนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ